ปฏิบัติธรรม เวลาใดจึงจะเหมาะ หรือว่า เวลาใดที่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นคำถามนะ ที่มีอยู่ในใจของหลายคน ถามว่าเวลาใดที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรม มันก็ขึ้นอยู่ว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเราหมายความว่าอะไร ถ้าหมายถึงการฝึกจิต เวลาที่เหมาะ กับการปฏิบัติธรรมก็ คงจะได้แก่เวลาที่เราสบายๆโปร่งโล่ง นะ ไม่มี ภารกิจบีบรัด ชีวิตไม่ว้าวุ่น หรือพูดรวมๆคือเป็นช่วงที่เรามี ชีวิตที่ปกติสุข บางคนอาจจะ พบว่าเวลาตื่นนอน มันช่วงเวลาที่สบายๆไม่มี อะไรที่มารบกวนจิตใจ ก็อาจจะใช้เวลานั้นสำหรับการฝึกจิตเช่นเจริญสติทำสมาธิ แต่เราก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าปฏิบัติธรรมหมายถึงการใช้ธรรมะเพื่อรักษาใจ หรือเพื่อ บรรเทาทุกข์ดับทุกข์เนี่ยนะ เวลาที่เหมาะ สำหรับการปฏิบัติธรรมก็คือเวลาที่มีความทุกข์นั่นแหละ หรือเวลาที่ เจอกับสิ่งกระทบ ที่ทำให้ เกิดความหงุดหงิด เกิดความไม่พอใจ เกิดความโกรธเกิดความโศกเกิดความเศร้า เกิดความเครียด เวลานั่นแหละนะเป็นเวลาเหมาะกับการปฏิบัติธรรม ซึ่งรวมไปถึงตอนที่เจอกับ อนิถารมณ์อนิถารมณ์ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจ รวมทั้งเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาเช่นเสื่อมลาภเสื่อมยศ ถูกต่อว่าด่าทอ หรือช่วงเวลาที่มีความทุกข์ เช่นเจ็บป่วย เจออุปสรรคเจอความล้มเหลว ช่วงเวลานั่นแหละนะคือช่วงเวลาที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะการเอาธรรมะมาใช้เพื่อรักษาใจไม่ให้ทุกข์ หรือเพื่อ เอามาใช้เพื่อพาจิตออกจากความทุกข์ ซึ่งก็ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลามีการกระทบ เพราะว่า ทุกข์เนี่ยที่มันเป็นความโกรธความโศกความเศร้า มันเกิดขึ้นเมื่อ มีการรับรู้ มีการรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แล้วก็เลยปรุงแต่งเป็นธรรมารมณ์หรืออารมณ์ ที่ก่อทุกข์ขึ้นมาในใจ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ คนไม่ค่อยตระหนักนะว่าเวลาที่ เจอความทุกข์ หรือ เวลาที่มีการกระทบเกิดขึ้นนั่นแหละ คือเวลาที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรม เพราะตอนนั้นเนี่ยนะ ความทุกข์มันเกิดขึ้นกับใจแล้ว หรือว่ามันเกิด นะอารมณ์ที่เป็นอกุศล ขึ้นมาในใจ ถ้าไม่เอาธรรมะมาใช้ในยามนี้แล้วจะมาใช้ในยามไหน นะเหมือนกับยาเนี่ยนะ เรามาใช้นะ ก็ตอนที่เจ็บป่วย ถ้าไม่เจ็บป่วย ยาก็ไม่จำเป็น ในแง่หนึ่งธรรมะก็เปรียบเหมือนยานะที่ใช้ บรรเทาทุกข์หรือความเจ็บป่วยทางใจได้ คนจำนวนไม่น้อยแม้กระทั่งนักปฏิบัติธรรมหรือคนที่เรียกตัวเองว่านักปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ค่อยตระหนักนะว่าไอ้ตอนที่เจอการกระทบขึ้นมา หรือมีความทุกข์นั่นแหละเป็นช่วงเวลาของการปฏิบัติธรรมแล้ว ส่วนใหญ่ไม่คิดว่าปฏิบัติธรรมก็คือช่วงเวลาที่ อยู่วัดเข้าคอร์ส หรือช่วงเวลาที่ นั่งภาวนาอยู่ในห้องพระ อันนั้นก็ถูกนะ แต่ว่ามันยังไม่ ถูกต้องครบถ้วนเพราะนั่นเป็นการปฏิบัติธรรมในระดับที่เป็นการฝึกจิต เราต้องตระหนักว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีทั้ง สองระดับนะระดับที่เป็นการฝึกจิต หรือเป็นการ เตรียมความพร้อม นะ กับระดับที่เป็นการเอาธรรมะมาใช้ในยามที่เกิดความทุกข์ หรือถ้าให้ดีเนี่ยนะ ยังไม่ต้องรอให้เกิดทุกข์ซะก่อนนะเพียงแค่มันเกิดการกระทบขึ้นมานี่ก็ เอาธรรมะมาใช้ได้ทันทีหรือทันท่วงที เพราะว่าถ้าเอาธรรมะมาใช้ ในยามที่มันมีการกระทบเนี่ย มันก็สามารถป้องกันความทุกข์ได้ ไม่ต้องรอให้ทุกข์เกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาธรรมะมาใช้ แต่ว่ามันก็ยังไม่สายนะถึงเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้วเกิดความโกรธเกิดความโศกเกิดความเศร้า นั่นแหละนะต้องเอาธรรมะมาใช้ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยก่อนที่มันจะโศกมันก่อนที่จะเศร้าก่อนที่จะเครียด ก่อนที่จะมีอาการตีอกชกหัวคร่ำครวญ ทันทีที่มีการกระทบเนี่ยเราก็เอาธรรมะมาใช้ มันก็ ทำให้ อารมณ์อกุศลหรือ ความทุกข์นะ เกิดขึ้นได้ยาก มันต้องทำตั้งแต่ตอนนั้น ก่อนที่จะมีทุกข์เกิดขึ้น เพราะว่าเวลา ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงหรือเวลาเกิดอนิถารมณ์เนี่ย มันไม่ใช่พอมีการกระทบเกิดขึ้นมีการรับรู้เกิดขึ้นหรือมีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นแล้ว ใจเราจะทุกข์ทันทีนะไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติแบบนั้น มันต้องมีการปรุงแต่ง นะ หรือมีปฏิกิริยาต่อ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เกิดขึ้น ก่อนจึงจะ เกิดทุกข์ขึ้นมานะ เช่นเสียงที่ได้ยิน นะ ถ้าว่า ไม่ไปให้ค่ากับมันว่าเป็นเสียงดังเสียงรบกวนหรือถ้าไม่ไปรู้สึกลบกับมัน มันก็ไม่โกรธความโกรธความเกลียด ความหงุดหงิดหรือ ถ้าว่าไม่ไปจดจ่อจับจ้องมัน นะ ไม่ไปยึดติดถือมั่นใน สิ่งที่มากระทบ มันก็ไม่ทุกข์นะ เสียงดังกระทบหูแต่ถ้าไม่ใส่ใจ มันก็ไม่หงุดหงิด นะไอ้ความใส่ใจนั่นแหละนะเป็น ความยึดถืออย่างหนึ่งนะ ซึ่งเกิดจากความหลง แต่ถ้าเกิดว่าพอมีการกระทบแล้วเรามีสติ นะ ทันท่วงที นะมันก็ ไม่มี นะการปรุงแต่งหรือเกิดอารมณ์ที่เป็นทุกข์ขึ้นมา หรือถึงแม้เป็นทุกข์แล้วหงุดหงิดแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่สายที่จะมีสติรู้ทันอารมณ์นั้น เพราะรู้แล้วเนี่ย มันก็วางได้ นะ ไม่ใช่ว่าพอเกิดอารมณ์ขึ้นมาเกิดความโกรธขึ้นมาเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาแล้ว ใจจะทุกข์ทันทีไม่ใช่ มันต้องมีอาการเข้าไปยึดเข้าไปเป็นนะ ยึดอารมณ์นั้นว่าเป็นเราเป็นของเราหรือไปยึดติดถือมั่นในอารมณ์นั้น ซึ่งเกิดจากความหลงนะหลงยึดหลงเข้าไปในอารมณ์จึงจะเกิดทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเรารู้ทันอารมณ์นั้นคือเห็นนะไม่เข้าไปเป็น อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่าเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์นะ หรือแม้จะมีแต่ไม่เอานะอย่างที่หลวง ปู่ดุลนะเคยกล่าวไว้ มีคนถามหลวงปู่ว่ามีโกรธไหมหลวงปู่มีโกรธไหม หลวงปู่บอกมีแต่ไม่เอา มีแต่ไม่เอา ถ้าไม่เอามันก็ไม่ทุกข์ นะ และไม่เอา มันเกิดขึ้นได้นะ ถ้ามีสติ หรือไม่ก็มีปัญญา มีปัญญามันก็ไม่เอาเหมือนกัน มีสติมันก็ไม่เอาเหมือนกัน มันวาง เพราะนั้นเนี่ยการเอา ธรรมะมาใช้ในยามที่เกิดการกระทบ หรือในยามที่มี อนิถารมณ์เกิดขึ้นเนี่ย มันจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ คนจำนวนไม่น้อยแม้กระทั่งนักปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ค่อยตระหนักนะว่าเนี่ยเวลาที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมหรือเวลาที่จะต้องปฏิบัติธรรม จริงๆเนี่ยคือตอนที่มีการกระทบหรือตอนที่ เกิด อนิถารมณ์ขึ้นมา เกิดเหตุที่ ไม่ประสงค์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียความพลัดพราก การต่อว่าด่าทอ นะ อุปสรรคความล้มเหลว รวมทั้งความเจ็บความป่วย พอไม่เอาธรรมะมาใช้ นะ เกิดอะไรตามมาก็เกิดความทุกข์เกิดความหงุดหงิด เกิดความคร่ำครวญ หลายคนนี่ลืมไปเลยนะ ลืมไปเลย ที่ไม่เอาธรรมะมาใช้เนี่ย เพราะว่า ลืม เพราะไม่มีสติขาดสติ เพราะตอนนั้นอารมณ์มันท่วมท้นหรือท่วมทับ จิตมันก็ถูกอารมณ์เนี่ย บังคับ หรือว่าบงการ ให้พุ่งออกนอก เช่นเวลาโกรธเนี่ยนะจิตมันก็คิดแต่จะไปตอบโต้ ด้วยคำพูดด้วยการกระทำ นะ ถ้าไม่ทำ กับตัวบุคคลก็ทำกับข้าวของ หรือชื่อเสียง ใจมันพุ่งไปทางนั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นนิสัยความเคยชินที่ทำอย่างนั้นไปบ่อยทำเป็นประจำจนกระทั่ง มันเป็นอัตโนมัติไปเลย และส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ นะ ว่าเมื่อถึงยามนี้เนี่ยมันต้องเอาธรรมะมาใช้ ไม่ได้ฝึกความพร้อม เพื่อที่จะรับมือกับ เหตุการณ์เหล่านั้น ไปคิดแต่ว่าในปฏิบัติธรรมก็คือการ มาเดินจงกรมสร้างจังหวะตามลมหายใจในวัดหรือเข้าคอร์ส นะ แล้วก็ภูมิใจว่าฉันเป็นนักปฏิบัติธรรมเพราะฉันมาเข้าคอร์ส ทุกเดือนเลย นะ แต่ว่าพอเรากลับไปบ้านเนี่ย ไม่ได้ตระหนักหรือไม่ได้ใส่ใจเพียงพอว่าเนี่ย ไอตอน ไปอยู่บ้านกลับไปบ้านตอนกลับไปสู่โลกภายนอกกลับไปที่ทำงานนั่นแหละ คือช่วงเวลาที่จำเป็น สำหรับการปฏิบัติธรรม จะต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พอไม่ได้คิดนะ ไม่ได้ใส่ใจเนี่ย เมื่อมีอะไรมากระทบนี่ก็ ปล่อยให้อารมณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นและบงการจิตใจ และนำไปสู่ความทุกข์ บางที อาจจะไม่ได้ลืมนะธรรมะแต่ว่า อาจจะเห็นว่า ธรรมะไม่ใช่ เวลาที่จะมาใช้ในเหตุการณ์นั้น อย่างเช่นเวลาถูกต่อว่าด่าทอหรือถูกมีคนมา ทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยก็ บอกว่าเนี่ย สติสเตอไม่ต้องสนใจแล้ว แรงมาก็แรงไป มาด่าฉันฉันก็ด่ากลับ นะ ต้องสั่งสอนมันให้สะสม มันมีเหตุผลแบบนี้ขึ้นมา บางทีใจมันก็นึกนะ ให้เย็นเอาไว้เย็นเอาไว้ นึกถึง คำสอนของครูบาอาจารย์ว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า หรือว่าให้กลับมา ภาวนาพุทโธ มันมีความคิด หรือความระลึกแบบนี้เกิดขึ้น เหมือนกันนะกับบางคน แต่ตอนนั้นเนี่ย ไอ้ความโกรธเนี่ยมันรุนแรงจนกระทั่งบอก ไม่สนใจแล้ว พุทธงพุทเธอแล้วจะไม่สนใจ มันด่ากูก็ต้องด่ามันกลับ แบบนี้ก็มีนะคือ ไปมองว่าเนี่ยธรรมะนี่มันใช้ได้เฉพาะ เวลาสบายๆแต่เวลาถูกกระทำนี่มันไม่ต้องเอาธรรมะมาแล้ว ใส่เข้าไปเต็มที่เลย อันนี้ก็เรียกว่าถูกกิเลสมันหลอกนะถูกโทสะความโกรธมันหลอก มันปั่นหัวด้วยการอ้างเหตุผล แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ไม่มีความตระหนักว่าเนี่ยในเวลานั้นแหละในยามนั้นแหละนะที่จะต้องเอาธรรมะมาใช้ เริ่มตั้งแต่ เอาขันติมา เพื่อข่มอารมณ์ ไม่ให้ อยู่ในอำนาจของความโกรธ หรือสิ่งยั่วยวน เสร็จแล้วก็กลับมามีสตินะขันติไม่พอต้องมีสติ หรือบางทีก็ต้องมีเมตตามีการให้อภัยเอาธรรมะมาใช้ เอาเมตตาเอาการให้อภัยเพื่อดับความรุ่มร้อน แต่ว่า หลายคนนะก็ ไม่สนใจเลย ไม่ใช่ว่าไม่ได้นึกไม่ออกนะนึกได้แต่ว่า กลับไม่เห็นว่าเนี่ยมันมีคุณค่าพอเนี่ยที่จะมาใช้ในการรักษาจิต และใช้ในการ ปฏิบัติ นะกับ ผู้อื่นนะ ชาวพุทธเราต้องโดยเฉพาะคนที่เป็นนักปฏิบัติธรรมต้องมีความเข้าใจนะว่าเนี่ย ไอ้การ มาปฏิบัตินะในวัด มาเจริญสติตามคอร์สต่างๆนี่มันเป็นเพียงแค่ การฝึกจิตนะ มันเป็นสิ่งดีนะที่เรามาให้เวลาทุ่มเทกับการ ปฏิบัติธรรม แบบนี้นะ ได้มาเรียนรู้นะการ ตามลมหายใจได้มาเรียนรู้ฝึกสติให้มีความ รู้ตัวเวลา เดินจงกรมยกมือเคลื่อนไหวไปมา แต่ว่า แต่แล้วเป็นข้อจำกัดของการปฏิบัติแบบนี้ ก็คือว่า มันไม่ค่อยมีการกระทบเกิดขึ้นเท่าไหร่ หมายถึงการกระทบที่ เกิดจากอนิถารมณ์นะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจ หรือว่าการ เจอเหตุร้ายเช่น เสื่อมลาภเสื่อมยศ ต่อว่าด่าทอ เวลาเรามาเข้าคอร์สเนี่ยอย่าง ที่วัดเนี่ยหรือว่าที่ไหนก็ตามเนี่ย เรามาอยู่ในสถานการณ์อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ค่อยมี สิ่งกระทบมากเท่าไหร่โดยเฉพาะสิ่งกระทบที่ทำให้ เกิดความรู้สึกเป็นลบ เรามาอยู่ในสถานการณ์อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ เรียกว่าเอื้อต่อการฝึกฝน นะ ไม่มีเสียงดัง ไม่มีสิ่งเย้ายวนและยั่วยุ นะ ชีวิตก็เป็นไปอย่างเรื่อยอย่างไม่เร่งรีบ สิ่งแวดล้อมก็นะเกื้อกูลต่อการปฏิบัติ มันเอื้อต่อการฝึกจิต นะแต่ว่า มันยังไม่ใช่ ความจริงที่ความเป็นจริงที่เราต้องเผชิญใน ชีวิตประจำวันซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งกระทบมากมาย ทั้ง ยั่วยุแล้วก็เย้ายวนยั่วยุให้หงุดหงิดรำคาญและเย้ายวนให้เกิดความ โลภเกิดความ เกิดตัณหาเกิดความกำหนัด เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะปฏิบัติ ให้เวลากับการฝึกจิตในระดับนี้นะ แต่ว่า มันยังไม่ใช่เป็นสิ่งที่ จะมา สร้างความพร้อม ให้กับจิตเรา อย่างแท้จริงจนกว่าเราจะไปเจอสิ่งกระทบ สิ่งกระทบ มันรอเราอยู่นะในโลก กว้างในชีวิตประจำวัน ในแม้กระทั่งในบ้าน ไม่ต้องถึงที่ทำงานนะ แค่กลับไปบ้านเจอลูกเจอพ่อเจอแม่ ลูกก็ดื้อ พ่อแม่ก็เอาแต่ใจตัวหรือบางทีพ่อแม่ก็เจ็บป่วย นะ ต้องดูแลท่าน ดูแลไปดูแลมาก็ เกิดความเครียดขึ้นมา อันนั้นแหละนะคือช่วงเวลานะที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมในความหมายที่เป็นการ เอาธรรมะมาใช้รักษาจิตเอาธรรมะมาใช้ในการรักษา ใจไม่ให้ทุกข์ และนี่คือสิ่งที่เราต้องหมั่นเตือนใจเราอยู่เสมอนะว่า เวลามีการกระทบนั่นแหละนะคือเวลาที่เราต้อง ปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่มัวแต่เสียเวลาไม่เอาแต่บ่นโวยวายตีโพยตีพายว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องมาเจอแบบนี้ นั่นไม่ใช่เวลาที่จะโอดครวญ แต่มันเป็นเวลาที่ต้องเอาธรรมะมาใช้ ธรรมะที่ฝึกมานะ ในระหว่างที่เราอยู่วัดในระหว่างที่เรานะปลีกตัวมาเข้าคอร์ส ต้องเตือน ตนเตือนใจอยู่เสมอ ที่จริงแม้กระทั่งเวลาอยู่วัดหรืออยู่ในคอร์สเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดจาก อนิถารมณ์ล้วนๆนะมันก็มี ก็ไม่ควรจะ ปล่อยให้มันครอบงำใจ หรือตกอยู่ในอำนาจของมันจนกระทั่งเกิดความทุกข์เกิดความหงุดหงิด หรือว่าโวยวายตีโพยตีพายว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมเขาทำอย่างนี้กับฉัน มันไม่ใช่เวลา ไอ้เวลาสิ่งที่ควรทำคือ เอาธรรมะมาใช้โดยเฉพาะสติเนี่ย มีสติรู้ทัน ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น นะ จริงอยู่นะในช่วงเวลาที่เราเข้าค่ายปฏิบัติธรรมเนี่ย แม้มันจะไม่มี อนิถารมณ์เกิดขึ้นมากๆบ่อยๆเหมือนกับเวลาอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานแต่มันก็มีอารมณ์บางอย่างที่ ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเช่นความเบื่อความ เซ็ง นะ ความไม่พอใจ นะ เพราะ การปฏิบัติไม่ให้ผลอย่างที่คาดหวัง แต่มันก็ยังน้อยกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในชีวิตจริงในโลกภายนอก แต่ถ้าเราตระหนักอยู่เสมอว่าเนี่ยเมื่อถึงตอนนั้นแล้วเมื่อมีการกระทบเกิดขึ้น นั่นแหละคือการปฏิบัติ จะต้องขนขวายระดมเอาธรรมะที่ฝึกมาใช้ นะไม่ว่าจะเป็นสติความรู้สึกตัวเมตตากรุณาการให้อภัย นะ การรู้จักปล่อยรู้จักวาง เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะหลง จมอยู่กับอารมณ์ปล่อยให้ความหลงครอบงำใจ หรือไม่เช่นนั้นเราก็เอาแต่หงุดหงิดหัวเสีย นะ หรือว่ากลด่า คนหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง ถ้าเราทำงั้นเราก็แสดงว่าเราไม่ได้เอาธรรมะมาใช้แล้วล่ะ เราปล่อยใจไปตาม กิเลสไปตามความเคยชิน ในเวลาช่วงเวลาที่เราเจออนิถารมณ์นะเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจเจอ คำต่อว่าด่าทอเจอความสูญเสียเจอความเจ็บป่วย แทนที่จะมัวบ่นโวยวายตีโพยตีพายให้ เตือนตัวเองว่าเนี่ยนี่คือเวลาที่จะเอาธรรมะมาใช้ และธรรมะจะมาใช้ใน กรณีหรือสถานการณ์อย่างนี้ได้มันก็หมายความว่าเราต้องมีการฝึกมาพอสมควร แต่ฝึกมาแล้วไม่ได้เอามาใช้ก็มี พอไปคิดว่าปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่วัด ไม่อยู่ที่บ้านไม่อยู่ที่ทำงาน ไม่อยู่ที่ โลกภายนอกหรือในชีวิตประจำวัน ที่จริงเราจะพูดถึงที่สุดแล้วนะการเวลาที่เหมาะการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ เพราะเวลาที่มีการกระทบนะ ที่จริงเวลาที่เหมาะการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือทุกเวลาเลย ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในยาม ราบรื่นและในยามที่ ลุ่มลุ่มดอนดอน นะ โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมที่เป็นการเจริญสติการสร้างความรู้สึกตัวเนี่ย มันไม่มีการกำหนดเวลานะ ไม่ใช่ว่าต้องมาทำตอน ก่อนนอนหรือว่าตอนตื่นเช้า ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่จะมาปฏิบัติในห้องพระ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจตราบใดที่ยังทำกิจต่างๆ นั่นแหละคือเวลาสำหรับการปฏิบัติธรรม เวลาสำหรับการเจริญสติเวลาสำหรับการทำความรู้สึกตัว ทำอะไร นะ ก็รู้ว่าทำ นะ เมื่อทำด้วยกายก็รู้สึกหรือเห็นกายเคลื่อนไหว เมื่อเจออะไร มีการกระทบเกิดขึ้นก็ เห็นความคิดนึกที่มันเกิดขึ้นหรือมันปรุงแต่งขึ้นมา และควรถือว่าเนี่ย ไอ้สิ่งที่มากระทบเนี่ยมันคือแบบฝึกหัดอย่างดี นะ มันไม่ใช่เป็นโอกาส ของการเอาธรรมะมาใช้เท่านั้นแต่มันเป็น โอกาสที่ดีสำหรับการฝึก ให้มีธรรมะฝึกให้มีสติหรือฝึกจิต นะ มันจะไม่มีการบ่นไม่มีการโวยวายตีโพยตีพายว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้มันจะไม่มีการบ่นแบบนี้นะแต่ว่า จะมีการพร้อมนะ พร้อมที่จะเอาธรรมะมาใช้โดยเฉพาะสติ มารู้ทันความคิดมารู้ทันอารมณ์ นะ ยิ่งมีการกระทบเท่าไหร่ จะไม่มัวแต่ส่งจิตออกนอก หรือว่าปล่อยให้ ความโกรธแค้นความโศกเศร้า มันครอบงำใจแต่กลับมาดู อารมณ์เหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นไม่ปล่อยให้มันคลองใจ งั้นถ้าเราตระหนักว่าทุกเวลาที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือทุกวันทุกนาที นะ เราก็จะไม่มีนะเรียกว่า วินาทีหรือเวลาที่สูญเปล่า แต่ละนาทีมันจะมีค่า เป็นทั้งช่วงเวลาการฝึกสติฝึกจิต เพื่อให้เกิดความพร้อม ในการรับมือกับความทุกข์ และความผันผวนปรวนแปรที่จะเกิดขึ้น และถึงเวลาก็จะไม่มัวแต่จมอยู่ในอารมณ์ โศกเศร้าโกรธโมโห แต่ก็จะเกิดความรู้สึกตัวและเอาธรรมะเอาสติ เอาปัญญามาใช้ อย่างทันท่วงทีแล้วถึงพร้อม